เอ้ยอะไรกัน มันร้องเอะอะผมรู้ล่วงหน้าว่าเหตุการณ์ต้องเป็นอย่างนั้นคือวิชิตเบี่ยงตัวไปหยิบปืนได้ก่อนเพราะอยู่ใกล้กว่าผมจึงเปลี่ยนทิศทางพุ่งหัวชนจังเบอร์เลอจนวิชิตเสียหลักเซถลาไปกระทบฝาห้องปืนหลุดจากมือตกลงบนพื้นข้างโต๊ะตัวนั้นผมตามติดแต่ไอ้หมอนี่ไวทายาทยกแขนขึ้นรับสันมือที่ผมฟันลงไปเหมือนคอต่อมันได้ทันท่วงทีมีหนำซ้ำหมัดข้างที่วางอยู่ยังเหวี่ยงมาเข้าลิ้นปี่ผมซะอีกแม้ไม่หนักเท่าไหร่แต่ก็ทำให้ตัวงอเหมือนกุ้งได้เหมือนกันมันจึงคว้าหัวไหล่ทั้งสองข้างของผมเอาไว้แล้วดันเต็มแรงจนตัวผมกระเด็นไปกระแทกหน้าต่างแรงปะทะทำให้กรหลุดตัวผมหงายผึ่งพาดขอบหน้าต่างในลักษณะหัวห้อยจนจวนเจียนจะตกลงไปข้างล่างถ้าวิชิตไม่ถมเข้ามาทับผมไว้มันใช้ไม้ตายทันทีคือรวบคอด้วยมือทั้งสองข้างดันตัวผมเพื่อให้หลังหักหน้าเริ่มมืดเพราะเลือดคั่งอยู่ในสมองมากเกินไปผมเห็นดวงตาของมันที่ห่างจากหน้าผมไม่ถึงฟุตแสดงออกถึงความสมหวังและชื่นชอบกับการฆ่าคนด้วยวิธีนี้กระดูกสันหลังเจ็บปวดยังบอกไม่ถูกในตาพร่าพราวจนเห็นสีแดงสลับดำเป็นวงวูบวาบนี่คือสัญลักษณ์แห่งความแตกดับของสังขารผมภาวนาขอให้หมดสติก่อนจะได้ยินเสียงกระดูกสันหลังหักดังพัวเหมือนไม้โลกผุผุถูกช้างเหยียบ ใบหน้าของสุนทรีลอยเข้ามาอยู่ในห้วงแห่งความนึกคิดเธอคงไม่โง่พอจะรอให้ไอ้หมอริยำนี่ตามตัวจนพบแล้วฆ่าซะอีกคนเป็นแน่ป่านนี้คงรีบจ้ำไปแจ้งความตำรวจกว่าจะมาถึงผมก็สวรรคตโหงไปเรียบร้อยแล้ว แต่เอ๊ะอะไรนั่นแสงสว่างจ้าสาดเข้ามาเต็มหน้าผมขณะยังคงห้อยอยู่อย่างนั้นแถมยังมีเสียงดังสนั่นกึกก้องคงไม่ใช่อาณัติสัญญาณจากยมบาลในนรกหรอกนะความคิดสะดุดหยุดลงเมื่อรู้สึกว่ามือที่บีบคอเริ่มคลายออกพร้อมแรงกดบนลำตัวหายไปเพราะไอ้หมอวิชิตถอยหลังไปจากผมก้าวหนึ่งด้วยความตกใจ รู้แล้วครับแม่สุนทรียอดยาหยีของผมนั่นเองเปิดไฟใหญ่หน้ารถขึ้นแล้วกดแตรอย่างแรงเหมือนไม่เคยกดมาก่อนเลยอย่างนั้นแหละผมเลื่อนตัวลงจากขอบหน้าต่างมาคุกเข่ากับพื้นพยายามกลืนก้อนอะไรแข็งๆที่จุกอยู่ในลำคอเจ็บชะมัดเตี่ยเลยให้ดิ้นตายทันใดนั้นวิชิตผวาไปที่ประตูก้มลงหยิบปืนของผมที่หล่นอยู่ข้างๆโต๊ะ ผมทำใจให้เป็นปกติขณะอาราธนาหลวงพ่อท่ากระดานที่คล้องคออยู่แล้วพยายามตะโกนออกไป ตำรวจล้อมบ้านนี้แล้ววางปืนซะ แต่เสียงของผมไม่ดังเท่าไหร่เลยเพราะมันผ่านลำคออันเจ็บระบมยังคลุกคลักเต็มทีแม้ตัวผมเองยังฟังแทบไม่รู้เรื่องว่าพูดอะไรออกไปวิชิตหมุนตัวกลับวาดปากลำกล้องปืนมาที่ผมแล้วเหนี่ยวไก หัวตะกั่วนัดนั้นถากแขนซ้ายผมไปนิดเดียวผมพุ่งตัวหลบมาทางขวาแล้วนอนราบกับพื้นห้องมันยิงส่งเดชอีกสองนัดซ้อนกระสุนเจาะฝาทะลุเป็นรูใครก็ตามเถอะถ้ามือไม่แม่นจริงแล้วก็ยิงเป้าเคลื่อนที่ไม่ถูกแน่ผมรีบกลิ้งตัวเข้าไปใต้เตียงที่มีผ้ายางห้อยคลุมลงมาจนถึงพื้นโดยพลางคิดว่าไอ้หมอริยำคงต้องใช้วิธีมุดหัวเข้ามาดูว่าผมซ่อนอยู่ตรงไหนเพื่อยิงให้ถนัดหน่อยคราวนี้แหละครับจะเป็นโอกาสของผมที่จะคว้าข้อตีนข้อมือมันแล้วก็ชากเต็มแรงให้หงายหลังตึง ทันใดนั้นหูก็ได้ยินเสียงฝีเท้าวิชิตเดินไปยังมุมห้องแล้วกลับมายังเตียงนอนที่ผมซ่อนตัวอีกพร้อมทั้งมีด้ามไม้กวาดอันหนึ่งแย่เข้ามาใต้ชายผ้ายางแล้วยกขึ้นเหมือนเปิดม่านหน้าเวทีละครยังไงอย่างนั้นทีเดียวผมมองเห็นขาทั้งคู่ของมันห่างจากเตียงไกลออกไปขนาดเอื้อมมือไม่ถึงจะทำยังไงดีผมคิดคงต้องตายด้วยปืนตัวเองเป็นแม่นมั่น <laughs> เสียงไอ้วิชิตหัวเราะลั่นเมื่อเห็นผมเกร็งกล้ามเนื้อทุกส่วนจนตัวสั่นเพื่อรอรับความเจ็บปวดจากกระสุนปืนที่เหลืออยู่อีกสามนัดแต่แล้วชั่วสองวินาทีเสียงหัวเราะก็กลายเป็นเสียงร้องอย่างตกใจและคนฉงนสนเท่พร้อมกับไม้กวาดหลุดจากมือทำให้ผ้ายางคลุมปิดลงตามเดิม เสียงทึบๆเหมือนของหนักล้มฟาดพื้นกระดานเตือนสติให้ผมออกจากใต้เตียงเพื่อมาดูเหตุการณ์ใช่ครับใช่วิชิตนั่นเองกำลังนอนหงายอาซาอยู่กลางห้องลักษณะตาเหลือกโพลงเพราะมีดผ่าตัดอันคมกริบเล่มที่อยู่ในมือหมอพกาฝังลึกอยู่ที่ลำคอของมันจนมิดด้าม ผมไม่มีความรู้ทางสรีรศาสตร์เลยแต่ก็พอเดาออกว่ามีดคงตัดเส้นเลือดใหญ่ที่ขึ้นไปเลี้ยงสมองโดยทันทีจึงทำให้เกิดอาการเกร็งเห็นได้จากมือขวาของวิชิตกำปืนแน่นไม่ยอมปล่อย ครับหมอพกาใช้มือข้างซ้ายที่ผมเป็นคนตัดเชือกให้ก่อนวิชิตกลับเข้ามาในห้องกำมีดแทงคอคนรักของเธอขณะก้มๆเงยๆอยู่ไกลๆตายสนิทผมหันไปทางหมอพกาเห็นเธอยกมือข้างนั้นขึ้นปิดปากด้วยความเสียวสยองพร้อมกับร้องไห้สะอึกสะอื้นจนผมทนดูแทบไม่ไหวกำลังจะเข้าไปปลอบพอดีได้ยินเสียงสุนทรีตะโกนเรียกข้างล่าง ปิติปิติ ผมเดินไปชะโงกหน้าต่างเห็นเธอกำลังยืนอยู่ที่สนามหญ้าในมือถือกระบอกแม่แรงสำหรับยกรถปอร์เช่ เป็นไงบ้าง สุนทรีถามด้วยความเป็นห่วงเรียบร้อยเธอชูมือข้างที่ถือแม่แรงขึ้น ต้องการไอ้นี่ไหม ไม่จำเป็นวางไว้นั่นแหละเราขึ้นมานี่หน่อย สุนทรีโยนแม่แรงทิ้งก่อนซอยเท้าถี่ยิบรับชายคาบ้านครู่เดียวก็เข้ามาเป็นส่วนประกอบของห้องนี้ มันตายแล้วเหรอเธอถามขณะตาจับอยู่ที่ศพวิชิตสนิทมากโดนอะไรเข้าผมชี้ไปที่โต๊ะเล็กๆข้างเตียงมีดผ่าตัดเล่มนั้นฝีมือใครหมอพกา ผู้หญิงช่วยชีวิตคุณอีกตามเคยผมยักไหล่ก็ผมเกิดราศีนารีอุปถัมภ์นี่ครับช่วยแก้มัดให้ฉันหน่อยเสียงหมอพกาแทรกเข้ามาผมนึกขึ้นได้ว่ามือขวาและขาทั้งสองข้างของเธอยังไม่หลุดพ้นจากพันธนาการจึงแก้เชือกเหล่านั้นออกพอเป็นอิสระหมอพกาก็เลื่อนกายออกจากเตียงทรุดตัวลงนั่งใกล้ๆศพวิชิตซบหน้ากับอกร้องไห้โฮพลางพร่ำรำพัน ฉันฆ่าคุณเพราะความจำเป็นแท้ๆโปรดยกโทษให้ฉันด้วยสุนทรีคุกเข่าลงกอดเธอด้วยความสงสารจับใจ อย่าคิดอะไรมากเลยค่ะนึกซะว่าทุกคนหนีความตายไม่พ้นก็แล้วกัน ผมมองภาพนั้นด้วยอารมณ์เฉยเมยเพราะผู้หญิงคนที่สุนทรีกำลังปลอบอยู่นี้ใจคอเหี้ยมโหดพิษกุลสตรีเธอทำความชั่วมาหลายอย่างแม้กระทั่งฆ่าผัวของตัวเองเพียงแต่ไอ้หมอลามกวิชิตกระดิกนิ้วบงการนิดเดียวเท่านั้น ฉันจะช่วยคุณทุกวิถีทางสุนทรีพูดผู้หญิงที่ถือความรักเป็นศาสนาประจำใจฉันนิยมจะมีความผิดไหมคะหมอพกาถามเสียงสั่นเครือไม่หรอกนะผมเดินไปยังโต๊ะโทรศัพท์ที่ตั้งอยู่ตรงมุมห้องพลิกสมุดหาเลขหมายที่ต้องการจนพบก็หมุนหน้าปัดตามนั้นครูเดี่ยวได้ยินเสียงห้าวๆทางปลายสายพูดมาว่าสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองครับผู้บังคับกองอยู่ไหมผมถามใครต้องการพูดด้วยครับตำรวจกองปราบกรุณารอสักครู่ เงียบอยู่พักหนึ่งก็มีเสียงบอกมา นี่ร้อยตำรวจเอกจำรัดพูดผมจ่าปิติชมยงมีธุระอะไรครับเกิดคดีฆาตกรรมในบ้านหมอวิชิตเลขที่ห้าสิบสองริมทะเลหรือพูดจากไหนที่บ้านหลังนี้แหละครับไปทำอะไรที่นั่นสืบจับคนร้ายทำไมไม่รายงานอัวก่อนเอาอีกแล้วผมคิดเจอนายตำรวจขี้เบ่งขี้สงสัยเหมือนสารวัตรอัมพรหน้าซาลาเปาไม่มีผิด ก็ตอนนั้นยังไม่แน่ใจจะพบตัวนี่ครับใครเป็นคนร้ายเจ้าของบ้านหมายความว่าหรือทำวิสามัญฆาตกรรมเปล่านะผมปฏิเสธผู้หญิงคนหนึ่ง พูดยังไม่ทันจบมีมือมากระชากหูโทรศัพท์วางบนเครื่องสุนทรีนั่นเองใช่ใครอื่น ทำไมทำบ้าๆอย่างนี้เธอตะโกนลั่นเอ้าก็รายงานเรื่องฆ่ากันตายคุณจะจับหมอพกาจริงๆเหรอผมยักไหล่เปล่าให้ตำรวจท้องที่ดำเนินคดีตามกฎหมายสุนทรีเชิดหน้าขึ้นสมใจคุณสินะที่ทำให้เธอเข้าคุกได้ใครว่าผมเถียงเมื่อสอบสวนได้ข้อเท็จจริงแน่ชัดแล้วตำรวจก็ต้องทำสำนวนปล่อยตัวเพราะเธอป้องกันชีวิตผมแล้วเรื่องอื่นล่ะอะไรสมคบกับหมอวิชิตทำผิดจรรยาแพทย์ฆ่าผัวของเธอก็พิจารณาไปตามพยานหลักฐานหมายความว่าต้องถูกจับกุมคุมขังขึ้นศาลงั้นใช่ไหมผมพยักหน้าครับก็ตามระเบียบ สุนทรีถอนใจเฮือกใหญ่ก่อนกล่าวแต่เธอได้รับกรรมเพียงพอแล้วนะคุณคงหมายถึงใช่สูญเสียนิ้วทั้งสองเป็นการชดใช้แล้วจะให้ผมทำยังไงปล่อยเธอไปผมสะดุ้งโหยงทำอย่างนั้นไม่ได้ช่างไม่มีจิตใจเมตตาสงสารผู้หญิงซะมั่งเลยสุนทรีพอเธอเพิ่งผ่านความทุกข์ทรมานแสนสาหัสมาหยกหยกต้องถูกขังซ้ำเติมอีกมันยุติธรรมอยู่เหรอ อยากจะเถียงเหลือเกินว่าผมเองก็อดตาหลับขับตานอนครุ่นคิดหาวิธีสืบสวนให้ได้ความว่าวิชิตกักขังหมอพกาไว้ที่ไหนเมื่อพบแล้วยังเสี่ยงเข้าช่วยเหลือจนเอาชีวิตแทบไม่รอดและงานในหน้าที่ของผมนั้นไม่ใช่ผู้พิพากษาจะได้มีอำนาจตัดสินปล่อยหรือจำคุกจำเลยผมมีหน้าที่แต่เพียงนำตัวเธอไปให้พนักงานสอบสวนค้นคว้าหาข้อเท็จจริงเพื่อส่งสำนวนให้อัยการดำเนินการตามวิธีพิจารณาความอาญาเท่านั้น หันไปดูเธอสิ สุนทรีใส่ชอดชอดต่อไปน่าสงสารแค่ไหนเธอเสียใจแทบเป็นบ้าเพราะต้องฆ่าคนที่ตนรักเพื่อช่วยชีวิตจ่าเฮงซวยคนหนึ่งแต่เราก็ต้องตกเป็นผู้ต้องหาของตำรวจฉันปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้เข้าใจไหม ผมชำเลืองไปทางนั้นเห็นหมอพกากำลังฟูมฟายน้ำตาอยู่กับศพคนรักด้วยความอาลัยอาวรณ์ทั้งที่ชายคนนี้บังคับขู่เข็นให้ทรยศต่อวิชาชีพบงการให้ฆ่าผัวมีหนำซ้ำยังตัดนิ้วเธอซะอีกผมไม่มีวันเข้าใจผู้หญิงเลยถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปสักร้อยปีก็ตามผู้หญิงก็ยังคงลึกลับอยู่เช่นนี้เสมอให้ดิ้นตายสิครับสุนทรีเดินกลับไปหาหมอพกาแล้วประคองให้ลุกขึ้นยืนด้วยท่าทางนิ่มนวลราวกับนางพยาบาลที่ผ่านการอบรมมาแล้วเป็นอย่างดี หักห้ามใจซะบ้างเธอปลอบฉันจะพาคุณไปอยู่ที่ปลอดภัยไม่มีตำรวจมารบกวนอย่าทำอย่างนั้นนะผมห้ามฉันจะทำหนีไม่พ้นเงื้อมือกฎหมายหรอกนะไม่ได้หลบซ่อนในเมืองไทยนี่ยะแล้วจะพากันไปอยู่ไหนมาเลหนังสือเดินทางเหรอเธอส่ายหน้าไม่จำเป็นพรรคพวกฉันที่สงขลาเยอะแยะไปคุณจะบ้าหรือไงนะผมโทรศัพท์แจ้งท้องที่ไปแล้ว แต่สุนทรีไม่ยอมฟังเสียงผมแม้แต่นิดเดียวเธอพูดกับหมอพกาไปเราไปกันเถอะแล้วผมจะกลับกรุงเทพยังไงเธอหันมาค้อนก็เรื่องของคุณ ว่าแล้วก็ฉุดหมอพกาลุกขึ้นผมมองคนทั้งสองด้วยความรู้สึกชอบกลสุนทรีภักดีภูบาลยิงทนงซ่อนกลิ่นดับกลางถนนเพื่อช่วยชีวิตผมไว้ขณะไอ้ผู้ร้ายใจเหี้ยมคนนั้นกำลังจะส่องผมด้วยปืนในมือและคราวนี้ก็เช่นกันถ้าหมอพกาไม่แทงคอวิชิตละก็ป่านนี้ผมคงลงไปนั่งกินเหล้ากับยมบาลในนรกอเวจีเรียบร้อยไปแล้วเพราะฉะนั้นผมควรตอบแทนบุญคุณของเธอโดยการช่วยชีวิตหนึ่งเหมือนกันเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ผมตัดสินใจฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับของกรมตำรวจและพับกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเข้ากระเป๋าโดยการอุ้มหมอพกาด้วยแขนทั้งสองข้างพลางบอกสุนทรีว่า หยิบหมอนและผ้าห่มติดไปด้วยอากาศทางใต้หนาวจัดช่วยฉันทำไมเธอกระแทกเสียงไม่กลัวถูกปลดจากตำรวจเหรอ <laughs> ช่างมันยศแค่จ่าเท่านั้นเองถ้าอยากพบฉันแล้วก็ไปถามที่วัดไทยในกัวลาลัมเปอร์นะครับแล้วผมจะตามไปที่นั่นสุนทรีจ้องหน้าผมเขม็งจริงเหรอคะสาบานให้ก็ได้ เธอเขย่งปลายเท้าขึ้นจูบแก้มผมดังฟอดฉันรักคุณเพราะนิสัยบ้าๆบอๆอย่างนี้แหละผมกลืนน้ำลายฝืดๆก่อนจะพูด ควรเอาร่มยาของคุณวิชิตไปด้วยเพื่อหมอพกาต้องการยานอนหลับเพื่อระงับอารมณ์ค่ะ กล่าวจบสุนทรีก็คว้าหมอนผ้าห่มรวมทั้งกระเป๋าเวชภัณฑ์เดินนำหน้าออกจากห้องลงบันไดไปชั้นล่างผมอุ้มหมอพกาตามหลังไปตัวเธอเบาหวิวเชียวครับตำรวจกองปราบคงไม่มีเกียรติหรือได้หน้าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่หรอกถ้าจับผู้หญิงตัวเล็กแค่นี้ไปขังไว้ เมื่อเรามาถึงปอเช่ที่จอดอยู่ริมถนนหน้าประตูบ้านผมวางหมอพกาลงบนที่นั่งตอนหน้าสอดหมอนเข้าข้างหลังเอาผ้าห่มคลุมตัวให้จนเรียบร้อยสุนทรีเข้านั่งประจำที่คนขับรัดตัวด้วยเข็มขัดนิรภัยอย่าขับให้เร็วนักนะผมเตือนเธอพยักหน้าค่ะรู้จักทางนะฉันเคยไปหาดใหญ่ด้วยทางนี้สองครั้งงั้นใช้ได้พบกันใหม่นะคะคุณจ่าเราจะแต่งงานกันที่กัวลาลัมเปอร์เตรียมตัวให้ดีเราไม่ต้องหิ้วอีลำยงไปด้วยล่ะผมยิ้มแย่ๆหนึ่งในดวงใจคือสุนทรีฉันไปแล้วนะ ว่าแล้วเธอก็เลี้ยวรถกลับบนถนนด้วยความชำนาญผมมองตามหลังกระทั่งไฟแดงท้ายปอร์เช่ลับหายไปจากสายตา ห้านาทีต่อมาจี๊ปตำรวจกองเมืองก็แล่นสวนทางมาจอดแทนที่ผู้บังคับกองแต่งเครื่องแบบร้อยตำรวจเอกก้าวลงจากรถพร้อมนายสิบอีกสองคน จ่าปิติโฉมยงใช่ไหมเขาถามครับศพอยู่ไหน เมื่อผมพาไปถึงห้องเกิดเหตุผู้บังคับกองก็พิจารณาลักษณะท่าทางของศพแล้วถาม ไหนล่ะตัวผู้ต้องหาหนีไปแล้วครับเขาถอดหมวกออกแล้วเกาหัวแกลก ว้าเธอขโมยรถผมไปด้วยตอนที่ผมกำลังจับชีพจรหมอวิชิตเพื่อตรวจดูว่าตายสนิทหรือยัง ถ้ามีคนอย่างลือมากๆกรมตำรวจชิบหายแน่ผู้กองต้องการตำหนิรูปพรรณเธอไหมล่ะครับเอาสิสูงโปร่งขนาดอภัสราผมซัดส่งเดชผิวเนื้อสองสีผมดำตาดำสวมเสื้อมองตะกูสีฟ้าอ่อนนุ่งกางเกงสีกรมท่า เขาจ้องที่ด้ามมีดที่โผล่จากคอศพแล้วเบนสายตาไปยังปืนสมิธแอนด์เวสสันกระบอกที่วิชิตกำแน่นอยู่ในมือก่อนถาม ทำไมเธอถึงฆ่าเขาป้องกันผมให้รอดพ้นจากการถูกยิงเธอชื่ออะไรไม่ทราบครับผมตีหน้าตายปฏิเสธเอ๊ะคืออย่างนี้ผมบุกขึ้นมาจับหมอวิชิตตามคำสั่งของผู้การกองปราบในข้อหาทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสและหน่วงเหนี่ยวกักขังแต่ผมถูกหมอวิชิตเล่นงานจนพลาดท่าแย่งปืนออกไปแล้วจะยิงผมผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ในห้องนี้ด้วยกันเลยแทงคอเขาด้วยมีดเล่มที่เห็นอยู่นั่นแหละครับ งั้นผู้หญิงคนนี้ก็คือเจ้าทุกข์ที่ถูกหน่วงเหนี่ยวกักขังนะสิอาจใช่ก็ได้ครับทำไมคุณไม่รู้ว่าเป็นใครผมเห็นแต่เพียงนิ้วเธอที่หมอวิชิตตัดใส่กล่องส่งให้ผู้การ ผู้บังคับกองพยักหน้าช้าๆพลางพึมพำลึกลับซับซ้อนกันจริงนะผมกลับกรุงเทพได้แล้วใช่ไหมครับยังยังรอให้การต่อผู้กำกับอีกงั้นขอนอนพักสักครู่เอ้ยเดี๋ยวก่อนรถของลือยี่ห้ออะไรโตโยต้าโคโรล่าสีฟ้าครับผมตอแหลตามเคยทะเบียนจำไม่ได้เพราะขอยืมเขามามีตำหนิพอสังเกตเห็นตรงไหนชัดเจนไฟด้านซ้ายหน้าแตกชำรุด หมูย้อยผู้กองหันไปหานายสิบที่มาด้วย สั่งสถานีทุกสถานีกระจายข่าวทางวิทยุสกัดจับรถคันนี้ครับผมเธอคงยังไม่ไปไกลเท่าไหร่นะเขาหันมาพูดกับผมผมก็คิดอย่างนั้นครับขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับเชิญ ผมเอนหลังลงบนเตียงอัปรีนั่นแล้วหลับตาครุ่นคิดถึงสารวัตรอัมพรป่านนี้หลับหรือยังนะหรือว่ากำลังเต้นระบำอยู่ตามไนท์คลับที่ไหนสักแห่งตาม tradition ของนายตำรวจที่มีอาเสี่ยเป็นเจ้ามือเลี้ยงดูปูเสื่อเป็นประจำสิ่งที่ผมควรทำในขณะนี้คือลองโทรศัพท์ไปหาเขาเพื่อรายงานเหตุการณ์ให้ทราบ คิดได้ดังนั้นก็ลุกขึ้นไปที่โต๊ะโทรศัพท์หมุนตัวเลขเลขศูนย์ทางไกลให้ติดต่อเข้าบ้านพักหลังกองปราบครูเดี๋ยวผู้ที่ผมต้องการพูดด้วยก็มารับสาย ว่าไงวะ เสียงนายผมตะคอกตามนิสัยที่ไม่ค่อยจะสุภาพนัก ผมจ่าปิติโฉมยงครับรู้แล้วมุดหัวอยู่ไหนประจวบไปทำอะไรที่นั่นวะสืบเรื่องนิ้วสิได้เรื่องไหมพบเจ้าตัวแล้วยังมีชีวิตอยู่เหรอครับเธอเป็นใครวะยังไม่ทันถามชื่อแซ่เปิดหนีไปแล้วเพราะอะไรวะก็ทำผิดฐานฆ่าคนตายฆ่าใครหมอวิชิตคนที่จับตัวเธอมาตัดนิ้วนั่นแหละไอ้บ้าเขาคำราม แล้วปล่อยให้หนีไปได้ผมกลืนน้ำลายฝืดก่อนพูด เรียนท่านผู้การด้วยตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจะไม่ได้รับนิ้วที่ทำให้ท่านอาเจียนหลังอาหารเช้าทุกวันอีกแล้ว นี่หรือเมาเหล้าหรือไงวะเปล่าครับรีบกลับมาเขียนบันทึกส่งถึงอัวก่อนเก้าโมงพรุ่งนี้เดี๋ยวก่อนอะไรอีกเล่าไม่จำเป็นต้องรอรายงานผมหรอกเอ๊ะทำไมวะผมขอลาออกแล้วได้ยินไหม ก้าวจบผมกระแทกหูโทรศัพท์กลับเข้าที่พร้อมทั้งคิดว่าจะโทรบอกลำยงดีไหมนะว่าอย่ารอหมอวิชิตให้เสียเวลาเลยถ้าจะเอาหัวไหล่ผมเป็นที่ซับน้ำตาก็ไม่ขัดข้องแต่อย่าทำอย่างนั้นเลยเพราะผมมีแม่เสือสาวสุนทรีภักดีภูบาลคอยที่กัวลาลัมเปอร์อยู่แล้วอีกไม่นานผมก็จะไปแต่งงานกับเธอที่นั่นคราวนี้ผมจะได้รู้สักทีว่ากลิ่นเนื้อของเธอเป็นยังไงปทุมถันทั้งคู่จะอลางชางอลองชองเหมือนคนป่ากำลังวิ่งหนีเสือซึ่งปักอยู่ที่หมอนในห้องรับแขกคุณหญิงบุษบาหรือไม่เงินเดือนจ่าในสิบตำรวจเพียงไม่กี่ร้อยหรือจะสู้สมบัติมหาศาลของสุนทรีภักดีภูบาลได้ ทุย